นี่คุณเอาต่อเนื่องเลยนะ
ผมเบิ้ล ใช่ผมว่าวันนี้แหละนะฮะ ผมดูแล้วคือวันนี้ถ้าไม่ใส่สุดวันนี้บอกเลยว่าไม่มีโอกาสให้ใส่แล้วอ่ะคุณอาร์ต
ครับ ผมขอลองลองเชิงก่อนนะคราวนี้ผมขอไปที่ซุดมาแล้วกัน
อ่ะ ซุดอีสปอร์ต
อยู่ดีๆซุดก็วูบลงไปนะถ้าเกมนี้วูบอีกนี่
คุณปลุกเหรอปลุกซุดเหรอ
<laughs> ถ้าเกมนี้วูบอีกนี่น่าจะเป็นที่ผมละคราวนี้
ครับผมแต่นี่ฮะกราฟิกแบบเดิมกลับมาเฉยเลย
อ่ะ
คือเมื่อกี้เกมที่แล้วนะไม่เป็นอย่างนี้นะ เป็นลืมเปลี่ยน
ตลาด
เกมที่แล้วลืมเอ้ยหลังมากเอ้ยวันนี้แปลกๆกว่าเพื่อน
<laughs> ล็อกหลบล็อกหลบตรงนี้เออ
นะฮะอ่ะก็นี่ครับเป็นการเป็นกราฟิกเดิมขึ้นมา
ครับผม
เอ้ยเอาใจยากเว้ยเฮ้ยหลายครับบินครับบินค่อนข้างกลางนะเอาจริงมุมมุมหัวผมกลางนะ
ครับ อืม
บินอย่างเงี้ยนะครับบินจากลาคอเบรีครับเฉียงลงด้านล่างที่ปอร์โตบาริโซครับ
ใช่ครับแต่ทีมที่ลงชูมาเซล่าเนี่ยเกมนี้น่าจะค่อนข้างต้อง move ไกลหน่อยนะใช่ครับ
เหนื่อยเลยนะ ต้องลงไปตักลงตัดรถผู้ชมฮะ
ครับผมอู้แล้วนี่ครับทางด้านของ Nova ครับออเดอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในตาราง kill แทนนะครับสี่สิบห้า kill นะแล้วก็เป็น อันดับหนึ่งหัวตารางคะแนนรวมตอนนี้ด้วยครับโอ้โหอันนั้น คือเอาจัดเลยนะ Nova ครับตอนนี้
โอ้นี่เดือดจริงนะ
ครับ
โอ้ยแล้วครับลงไกลมากครับลงลูนครับเทเลอร์พาร์คแล้ววง
โอ้โห เอาจัด <laughs> คือลายเครื่องบินวันนี้เนี่ยถือว่ากลางๆนะเล่นสบายๆครับแต่วงเนี่ยถือว่าหินอยู่เหมือนกันครับ
ครับ
ดีดแบบสุดขอบตลอดนะ นี่ครับวันที่สี่ครับแมตช์ที่สองนะมิลามาเลเยอร์เหมือนต้องไปโฟกัสทางด้านด้านหลังด้วยครับ
ครับ
เอาแล้วครับหาไม่เจอครับตรงนี้ชาลีลีออนเอ็กครับกระโดดลงมาโอ้โหจะเดินไล่ขอบเลยนะ ไม่มียาด้วยครับจิมมี่ ลีออนเอ็กฉีกซ้ายมาเอาถ้าจิมมี่โฟกัสทางด้านบนนี่ยังไงครับ แล้วมา peek มาเรียบร้อยครับจิมมี่เป็นน็อกดาวน์ไปลีออนเอ็กครับเก็บออกจากเกมไปเลยครับเป็นหนึ่งแต้มให้กับอาหรับสเลเยอร์ครับ Nova เสียหายไปแล้วหนึ่งผู้เล่นครับ
ครับ
คิงครับฉีกมากับทางด้านของออเดอร์นะ แล้วรถมีคันเดียวครับอาหรับสเลเยอร์ลีออนต้องหาทางเดินขึ้นทางอื่นแล้วตรงนี้ขอไปแต่ว่ามีแค่คูณสองโดนสวนหัวมาตรงนี้หมวกแดงไปเลย ต้องนอนลงมาก่อนครับ
ลีครับโดนสวนกันมาอย่าก็ไม่พร้อมเล่นเด็กเอาสุดนะ
ใช่ครับ
เอาแบบเซเยอร์ครับแก โมโหอะไรขนาดนะไปแย่งข้าวกันตอนเที่ยงหรือเปล่านี้นะฮะ
<laughs> นั่นนะดิครับพวกนี้โอ้โหน่าเสียดายนะสำหรับ Nova ครับเสียทางด้านจิมมี่ไปก่อนครับใช่ครับทั้งสามทีมเนี่ยเหมือนจะ move ลงทางด้านล่างนะถ้า
ขอร้องครับอาคิวเขาเลี้ยวขวาอาคิวขวาครับผมเข้าเมืองไปเลย
เออ RRQ ถ้าตรง
อาคิวนั่นแหละฮะตรงเหลือเชื่อผู้ชมฮะ
โอ้โหตรงนี้บันเทิงสี่ทีมครับ
เฮ้ย เออจีนายแบบเพื่อนเลี้ยวแล้วรถเบียร์มันเหินโอเคเฮ้ยหักเลยเข้าเมืองสวยน้องโอเค
ถ้าหักตรงเข้าด้านซ้ายของวงที่ที
สบาย
เอ เข้ามาเลยนี่คือสบายครับ
จริงฮะ ขอร้องเขาจะไปขับตามมันนะครับ เออเข้าเมืองไปสวยแล้วขึ้นมาอารานาวีไปเจอสมัยละวู แล้วดึงช้าทั้งคู่แล้วลากตามมาโปเตโต้โอ้ไม่โดนผู้ชม
แล้วขับขึ้นรถขยับมาก่อนครับโปเตโต้ก็ยังไหลผ่านไปครับ มาติกตรงนี้เฮ้ยเหมือนจะขับตามหรือเปล่าอ๋อแต่ฉีกซ้ายออกไปครับ เอาเลยครับโอ้แต่เหมือน
ครับ
RRQ เนี่ยครับลายเดียวกับ Alpha เซเว่น เช่นกันครับ แบบนี้จะมีการปะทะกันหรือเปล่าเอ้าแต่ว่าฟุตบอลลีครับเหมือนจะเปิดทางด้านของทีมซีเคทได้นะเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้มีการปะทะกันตรงบนขอบวงนี่เองครับ นี่ครับตัดมาที่ฟุตบอลลีครับกำลังปะทะกับทางด้านของทีมซีเคทครับแมททอยนอนน็อกดาวน์อยู่แล้วรุดพยายามจะไหลเข้าไปแต่ว่านี่ครับโอเคไปโดนเปิดจากทางด้านของไอช็อตครับ
ครับ
แล้วรุดตรงนี้เดินขึ้นมาสูงมาหรือเปล่าไอช็อตเห็นแล้วไฮบอยไปเปิดได้ก่อนตรงนี้โลซิน
แล้ว ดูไฮ โลวาซินเอาไม่อยู่แล้วมุมไกลอยู่ไฮเดินใส่แล้วเล็กมุมข้างมาฮอปวิฟไฟเข้าหนึ่งแล้วลากมาดูแล้วดูมุมข้างยังดีมีทางฝั่งตัวลาอุ้มเข้าไปเด็ดขาดแล้วมุมนี้ยูไฮทางด้านขวามีขึ้นตรงนี้ลาอุ้มกับยูไฮเหลี่ยมนี้แล้วฮิปไฟเข้ามาเต็มตัวแล้ว
โอ้
จบเลยฮะแล้ววงวงยูไฮยังทันไหมไม่ทันละแต่นี่ครับสี่ศูนย์บูลสวัสดิ์
เรียบร้อย เหลือเชื่อ โอ้โหฟุตบอลลีกครับเกมนี้ไม่ได้เล่นอีกแล้วนะตรงนี้ครับออกไปในอันดับที่สิบหกเฮ้ยแล้ว โฟร์ เอ็ม มาจังหวะนี้ครับทีมซีเคทโดนคล้องเก็บงานฟรีๆโอ้โห
ครับยิงฟรียิงฟรี ยิงฟรีสปอร์ตหายเลย
ตรงนี้ครับสามแต้มจากฟุตบอลลีกที่จะได้ไปนะ
ครับ
นี่ครับเป็น โฟร์ เอ็ม ครับมากวาดไปหมดเลยนะ แล้วเลือกที่จะเก็บคนน็อกด้วยครับโอ้แล้วขับรถมาเอาต่อเลยนะไม่ปล่อยให้ทางด้านฟุตบอลลิสได้ครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ทันครับเรียบร้อยครับเล็กไหลตายไปเป็นแต้มให้กับฟุตบอลลิสหนึ่งแต้มครับ
โอ้แกไม่ปล่อยให้มีจังหวะหายใจหายคอผู้ชมมาแกดันต่อทันทีครับ
โอ้โหมีโอกาสนะที่จะกลับมา regroup ครบสี่คนครับสำหรับทางด้านของทีมซีเคทครับแต่ว่า timing ของ โฟร์ เอ็ม ไหลมาพอดีครับ น่าเสียดายครับ เหลือแค่คนเดียวเป็นไอช็อตนั่นเองกำลัง move ไปจะเจอกับอาหรับสเลเยอร์ครับตัดมาตรงนี้อัลฟาเซเว่นครับ
ต้องครับ
move เข้าวงมาแล้วนะ
อุ้ย แกไหลลงด้านล่างนะนะผู้ชม
ใช่ครับโอ้แต่เหมือน
อาคิวยังดึงช้าครับยังไม่กล้าเข้าแบบสุดๆแล้ววงเข้าล้อเร็วนี้
อืม ครับ
ไม่รู้นะฮะว่าจะอยู่ในเมืองจนจบหรือเปล่าลอสเมื่อวานผมพาเกมสุดท้ายกับพี่บอมนี่อีลังเกลเข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมืองออกข้างครับช็อกทั้งประเทศ
ครับ โอ้โห
นะฮะช็อกซีนีมาแล้วตัดภาพมาคิวมาแล้วฮะ
คือเข้าเมืองให้จบไปเลยก็ไม่ได้นะตรงนี้
ใช่หลอกหลอกครับผมหลอกให้ดีใจ
<laughs> เออ นี่ครับ RRQ มุมเอ้ยแล้วตรงนี้ทีมซีเคทจีนครับไปเปิดทางหน้าของ Nova น็อกดาวน์ไปก่อนครับออเดอร์
แล้วคอสมอสจะล่าก็อเดอร์แล้วคอสมอสมาจงน้องน้องชาย
โอ้โห
เข้าไปหนึ่งนัดผู้ชมมาแล้วดูแกคานหลบมุม
ใช่ครับ
ต้องดูการสโมกชุบก่อนทางฝั่งตัว Nova ครับปล่อยหรือเปล่าตรงนี้
โอ้น่าเสียดายนะมีโอกาสที่จะ ซ้ำได้ครับแต่ว่าเนินเนี่ยมันบังไปก่อนนั่นเองครับ ตรงนี้พยายามจะหามุมแล้วเพื่อนเขาขับรถมาสเปรย์ไปแต่ว่ายังไม่มี damage ติดไปครับคิงตรงนี้ลงมาชุบเพื่อนได้ครับมีเนินบังให้อยู่ นี่ครับ smoke รถไว้ก่อนนะตรงนี้ครับ นี่ครับชุบขึ้นมากลับมาครบสามอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับทางด้านของ Nova ครับหลังจากที่โดนเปิดไปก่อนครับหายไปหนึ่งผู้เล่นครับ คอสมอสครับ ยังล็อกอยู่ยาวๆนะตรงนี้ครับ โฟร์ เอ เอ็ม ครับจุ่มวงอยู่ทางด้านของ Aero Wolf ครับ ก็เล่นช้าเช่นกันนะ
ครับ
move มาตรงนี้ครับ RRQ มาแตะขอบวงเรียบร้อยครับ ทีมซีเคทที่เหลือคนเดียวตอนนี้ไอช็อตโอ้โห ต้องค่อนข้างเล่นช้าจัดๆครับ
จริงนะดูแค่อ้อมไกลเลยนะเข้าไปโซนหลังด้านหลังอิมพาล่าเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผม
กอไผ่ครับ พยายามจะวิวดูทางด้านของโอนิน่าพาวเวอร์และไอช็อตครับ เหลือคนเดียวแต่ไปเปิดทางด้านชาลีน็อกดาวน์ไปแล้วก็โดนสวนจากโจ๊กเกอร์จบอันดับที่ สิบห้า ครับทีมซีเคท
ไม่มีที่เล่นครับไปโดนจังหวะ pick off หลังสู้กับฟุตบอลลีกผู้ชมฮะ
ใช่ครับ โอ้โห ออกไปแต่ว่า
<coughs>
มี สี่ kill ติดมือไปนะทีมซีเคทครับ
ครับ
แล้วตรงนี้ไอซ์ครับขอไป ไอซี
แล้ว
วาย หลบไปได้ก่อน แล้วยังขอต่อ
ค่อนข้าง ไกลฮะแล้วดู
ระยะมัน
โอ้แล้วเคาะสวนมาไอยังกดไม่ลงแล้วเราสวนเองหมวกสามครึ่งหลอดโอ้ยไอ
นี่ครับแหมต้องบอกว่า ไอ ซี วาย นี่ถือว่าคมเหมือนกันนะตรงนี้ครับ
ครับ
สวนมาเข้าไปสองเม็ด กิวี่ครับยังล็อกทางด้านหน้าไว้ให้เพื่อนอยู่ ไอ ซี วาย มองหาทางด้านอื่นครับ เจอทางด้านของโคนิน่าพาวเวอร์ที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วครับ
อืม
แล้ววงอัปเดตมาแล้วครับเฟสที่สี่เฮ้ย ดีดขึ้นบนซ้ายครับ โอ้โหเหลือเชื่อ
หลอกคุณผู้ชมฮะขาหักหมดเลยแล้วดูมุมนี้ โอ้
แล้วคือ RRQ เนี่ยเลือกที่จะไหลลงมาค่อนข้างลึกนะ
ลงมาครับแล้ววงขึ้นบนแล้ว วงใหม่เนี่ยเข้า Alpha เซเว่น btr 4AM ครับเหมือนเมื่อคืนเอ่อ
ครับ
luxzy กับทวิตเตอร์
อืม
ว่าถ้าน็อก โฟร์ เอ เอ็ม ได้ไม่ต้องซ้ำครับให้ปล่อยเข้าไปแล้วตามเขาครับเขารู้ว่าวงจะไปไหน
ทำไมครับ โอ้โห
นะฮะแล้วดูตัดมาไอแล้วดูขับไล่มาเป็น เค พี สี่คนตรงนี้มีเคมาแล้วจอดชิดบ้านใกล้แล้วจอดยัดสี่ตรงนี้สยองขวัญแล้วมาติดเพื่อนแล้วมาปาดมุมไอ้ตรงหนึ่งมุมข้างมาไอไม่พอแล้วดูแล้วเถิน
รถชน โอ้โห
โอ้โหแจกอีกสามแต้มครับพาวเวอร์ของผม
แล้วน็อกไปสอง แล้วกอนโซนี่ครับ เก็บงานเรียบร้อยนะ เหลือกี่คนตรงนี้
ดูทูสต็อปทูสต็อปทูสต็อปอยู่ไหมทูสต็อปไม่อยู่สุดท้ายเหลือแค่กอไผ่กอไผ่ต้องมัดมาแล้วทูสต็อปลงมาสุดท้ายเฮ้ยทูสต็อปแค่ปาดหมดผู้ชมฮะคุณเฟรมอุ้ยไม่ใช่
ได้มาตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ยหมดเฉยขอไปเมื่อกี้อินเกิน
ขอไผ่ อ่า
สองสี่เมื่อกี้คิดว่าพังครับมาเขาทูสต็อปปาดหมดเลย
ใช่ครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วเป็นอัลฟาเซเว่นเนี่ย ล็อกทางด้านของ Power ไว้อยู่นะ เอาแล้วนี่ครับ อีกคนหนึ่งสวาเกนครับ ไปหันทางด้านทีมซีเคทกินครับ ที่กำลังจะ move หรือเปล่าตรงนี้ พื้นที่ค่อนข้างโล่งครับ แต่ว่ามีแค่ red dot แล้ว RRQ move มาจังหวะนี้มาชนบ้านของ
เรา ไหลมา
Aero Wolf ยังไงครับตรงนี้
หัสนัทครับมุมด้านข้างคือสโคปมาปาดด้านหน้าเป็นเออร์นี่นอนอยู่แล้วนะ beer11 ล็อกไปแล้วแล้วมุมนี้กำเดมาฮัสนัทด้านขวาที่ทูอีโดนมาเป็นโปเตโต้ปาดมามุมใกล้แล้วฮัสนัทคันเน้นมาใส่เออร์นี่ดูระเบิดไหมไม่โดนเอาบอยมาคอนมอสมามุมนี้โปเตโต้ซับที่ทูอีเออร์นี่รอจังหวะแล้วเชิงหนาหมาชิบะตรงนี้โดนเปิดก่อนโอ้โหฮัสนัทครับคมกว่าเยอะ
โอ้โห
โอ้
แหม
โห เหลือเชื่อกว่าคือเออนี่กดไม่โดนแล้วมุมนี้สุดท้ายเหลือแค่จีนายจีนายหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสามไม่ถือว่าลุมเขาเรียกกระทืบจีนายทางด้านขวาปาดสองเพื่อหวังผลล็อบบี้แล้วลบจับมาได้จากจีนายเอาสิวะหนึ่งหนึ่งฮัสนัทหลังบ้านจีนายใจเย็นโก้น้องรัก
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับทำได้หรือเปล่าสำหรับทางด้านของจี
แล้วจีนายครับกำหมัดไปซัดหน้าแล้วสามกว่าครับหนึ่งต่อหนึ่งเหลี่ยมนี้มีแค่เองกับมันแล้ว
นาย
timing ปาไฟปาปาดร้อนร้อนนักครับโอ้ยร้อนไม่โดนร้อนจริงๆครับหัวร้อนไปหมดแล้วจีนายวิ่งตามแล้วหลังบ้านตรงนี้ตามยาใช่ไหม
เฮ้ย อะไร โอ้โห ตาม เรียบร้อย โอ้โห
อู้แต่เสียไปสามยอมครับอู้แต่ไม่เป็นไรครับเอาสะใจไว้ก่อน
โอ้โห
มาสิวะ
ช็อตนี่อย่างสวยนะ แต่ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ เสียผู้เล่นไปทั้งหมดเลยนะ เหลือแค่คนเดียวนั้นครับเลยครับแล้วระเบิดของลีออนไปน็อกสองคนของทางด้านอัลฟาเซเว่นครับ
โอ้โห ครับผม
เอาแล้วก็อาราเซเลเยอร์ตรงนี้
โอ้โหนึกว่าจะไปครับจังหวะจอดมาไม่ได้สวนเลยแต่จีนายครับเก็บสาม
โอ้
ผู้เก็บสามเธอมึงหนาวนี่มาบอกเรื่องนี้
แต่อัลฟาเซเว่นนี่พอเปิดได้แล้วเขาตัดทิ้งออกจากเกมเลยนะตรงนี้ แล้วรอครับมีโดน damage มาเหมือนกันลีออนไปได้ทางด้านของอัลฟาเซเว่นครับ
ต้องครับก็เกมนี้จบเลยได้ไหมมันแล้วเมื่อกี้
มัน
นะฮะ
มันจริงอย่างเมื่อกี้
อู้เอาโตเฮดาเซ็กซ่าไปเลยลีออนมาแล้วตัดมาคิงก็จั่วเข้าสมองไปก่อนแล้วด้านหลังซีเคจินก็คอสว่าจะไปเคมจีไนหรือเปล่าแล้วสกินเป็นคิวของลีออนเอ็กไป
เออ นี่ครับเกเนตคิวครับของลีออนเอ็กนะตรงนี้ครับต้อง โปะ smoke ชุบกันขึ้นมาก่อนครับอาหรับสเลเยอร์
โอ้แล้วโจ๊กเกอร์โยนเนี่ยเข้าบ้านมาครับเก็บหาของมาจากไหนโจ๊กอาราเซเยอร์นี่ฮะ อู้หูแล้ว Paraboy แล้วระเบิดอ่ะน้องบอยแล้วดูเข่งโซ่เป็นระเบิด
เอา
Paraboy อ่ะละฮะถึงเวลาคืนครับน้องบอย
เอาละครับเกมนี้ทีมไทยมาสวยเหมือนกันนะต้องมาดูกันแล้วนี่ครับออเดอร์ครับส่วนทางด้านของ ทู เค น็อกดาวน์ไปครับอุลนาวีกำลังจะมาทางด้านหลังของทางด้านทีมซีเคจีนด้วยครับอ้าวแล้วออเดอร์ครับปิดทางด้านของ ทู เค ไปเรียบร้อยครับ
ครับ
สุกครับตรงนี้จะมาตีกับทางด้านของซุดอีกแล้วเจอกันอีกแล้วครับ
หนีกันไม่พ้นแล้วทิกซี่ครับเป็นน็อกออเดอร์มาแต่ภาพมามูนี้สินเหอสินเหอจะเข้าอันดับสองกับสามของตารางนี้แล้วซินยออยู่ในโกดังแล้วปาเนตปาเนตชิ่งชิ่งมาแล้วดูครับการเกมบุกแล้วปาไฟมาโอ้ยร้อนเพื่อนยังไงดีซินยอแล้วซินยอไปเผาอาเบลี่ชมครับโอ้โหหมูย่างเกาหลี
โอ้โห ตรงนี้ไม่ปล่อยกันจริงๆนะ
แล้วแล้วเนตเนตออกมามุมชิ่งผมกลัวมันชิ่งผิดเหลี่ยมแล้วเข้าห้องตัวเองนะคุณอาร์ต
โอ้โหบันเทิงตรงนี้
ผมบอกนะ
น็อกทั้งทีมนี่ครับแต่ว่า
โอ้มีต่อยนะผมบอกเลยตรงนี้
โฟร์ เอ เอ็ม เหมือนจะไม่มีระเบิดเข้าไปแล้วนะ
จะเข้าไปเช็คมั่วซั่วไม่ได้ฮะ
ใช่ครับ
แล้วดูแค่สมองสี่ลูกแล้วดูเหลี่ยมนี้ซุกซุกเน้นๆจากกรุงปักกิ่งวีด
เฮ้ยมีว่ะ ลูกนี้ยังไง
โอ้โหผิดเหลี่ยมครับผมจะมีกล่องบังคุณผู้ชมโทษทีอินไปหน่อย
โอ้โห เลือดดำไปเลยครับตรงนี้ ไอ ซี วาย นะ เอาเราเอาฟานเซเว่นครับตรงนี้เข้ามาได้ทางด้านของอาราเตเยอร์แล้วเปิดไปได้ก่อนตรงนี้ร้อยนัด เอ็ม สองสี่เก้าแล้วต้องเปย์ไปอีกหนึ่งคนโอ้โหแต่ว่าไม่ไหวครับ
โอ้ จังหวะงานของอาร์บับสเลเยอร์ครับตรงนี้ โอ้สี่ศูนย์เลยแล้วจบสิบสองครับอัลฟาเซเว่นแล้วตัดมาคู่นี้ยังไม่จบครับ Nova
โอ้ว่ากับดาวี่
กับนาวีฮะโอ้ชื่อนะตรงนี้
เอ็น วี เหมือนกันครับตอนนี้ตีกันซะเลย
จริงครับผมเกือบหลุด
นี่ครับยังไม่จบตรงนี้ก็เหมือนกันครับ โอ เอ เอ็ม สเปรย์ไปทางด้านของซุดนะเหลือสี่คนเท่ากันด้วยครับ ไม่ปล่อยกันตรงนี้เหมือนจะพยายามจะหมูไปแล้วครับสำหรับทางด้านโอ
จริงครับอู้แล้ว
เอ็ม ครับ
สโมกกันสามลูกจะตีแล้วดูมุมนี้ครับซุกขับรถทิมเข้ามาด้านหน้านี่ครับฮาสกิโกดังตรงนี้ไม่มีใครจองฮะคุณอาร์ต
เอาเลยครับถือว่าสวย
แล้ว luxzy ไปน็อกซิกนายจากเอวานแล้วมุมนี้ยิงจากตึกฟรีบิดากลางวง
วงสวยจัดเลยครับตรงนี้บีทีอาร์
จริงแล้วบีแล้วดูเฮ้ยลันเต้ลันเต้ อืมประตูเอ้ยแล้วหลังโบหนึ่งสองสามสี่โอ้
เอาละโจ๊กเกอร์ได้ก่อนเลย เฮ้ยโอ้โห
หกสี่นัดครับ luxzy ครับมือสั่นหรือเปล่าแล้วโล่งๆหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้านัดครับจากลักซี่
เน้นไปเฮ้ย โอ้ ต้องมาแล้วครับตรงนี้เปิดหัวมาเลยแล้วยังไงครับโอ้มุมค่อนข้างสวยกับ luxzy แล้วคิงครับไปน็อกทางด้านของทีมทิเกตจินจากจิงโซ่ครับ
ครับ
แล้วนี่ครับซีโยครับน็อกดาวน์วูโซนไปแล้วนาวีครับไปได้ทางด้านของ จี แซด ทีมทิเกตจินจบอันดับที่สิบเอ็ดครับ โอ้โหนี่ครับโดนหลายทีมจัดนะซีเคตจินครับ อาคิวครับยังเหลืออยู่แล้ว luxzy ครับไปเปิดทางด้านของดันเต้ออกจากเกมไปเอาละครับ เอ วัน ตรงนี้โอ้โหโดนหลายมุมเหมือนกันครับ โฟร์เอ็มเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วซุดยังไม่เข้ามานะตรงนี้เหลือแค่คนเดียวครับ
ครับ
แหม move ไม่ได้นะ โฟร์ เอ็ม เลือกที่จะ move ก่อนครับแล้วสวยด้วยนะ ยังไงครับลิควิด เอ็ม สองสี่เอ้า
อู้แล้วจั่วมามุมนี้ก็ซินเหนอไปน็อกทางฝั่งซินเตอร์ได้แล้วบอลใจสามแล้วโดนคอขวาไปข้ามมาเฮ้ยซูดอาเบลี่หลังก็แจมแล้วดูซินเหนอบอกอะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้วแล้วคอลิควิดเป้งโอ้โหเต็มไหลอับเบลลี่อีกหนึ่งนัดแล้วโดนวงครับตายวงดีกว่า
โอ้ อีกเม็ด เอา ไม่มีใครได้ไปครับแต้มนี้แล้วซุดจบอันดับสิบไม่มีแต้มเลยครับตรงนี้ไม่ได้คิวไปนั่นเองครับ นี่ครับ เอ วัน ชุบกันขึ้นมาเหลือสามคนเท่านั้นครับ RRQ จุ่มบูโซนอยู่นะไม่แน่ใจว่าปั๊มยาอยู่ข้างนอกวงหรือเปล่า
ครับ
นี่ครับ Power ก็ค่อนข้างกลางวง
โอ้แล้ว พาวเวอร์ครับไปเช่าบ้านอยู่กับ btr ครับผู้ชมนะเพื่อนรักกันแล้วตัดมาเอาบอยจั่วมาลายเส้นขาดหนึ่งแล้วมุมนี้มาติกไปกดเซโซเลต
ใช่ครับโอ้ นี่ครับ จี ไนน์ เหมือนจะปั๊มยาอยู่นอกวงนะ
จริงครับจีนายครับ ดี ทู อี ไม่รู้ว่ายืมเพื่อนได้หรือเปล่าโก้มานี่กูเล่นเองนะครับปั๊มยาโชว์แล้วดูโอ้โห
<laughs> เออเป็นไปได้
luxzy ส่วนมาโอบอยล่วงผู้ชมครับคากองฟางละฮะแล้วโจ๊กเกอร์ไปล็อกออเดอร์ได้
เอาละครับตรงนี้ต้องเริ่มขยับกันแล้วนะทางด้านล่างเนี่ยนาวีเข้าได้ครับแต่ว่าไปโดนเปิดน้องซะก่อนโซเลตครับตรงนี้เห็นทางด้านมาติกเฮ้ยแล้ว โอ้โหเหมือนจะเดินติดอยู่เมื่อกี้ครับโซเลต นอนหลบมาก่อนตรงนี้แล้วคิงครับไปได้ทางด้านเลออนครับอาหรับสเลเยอร์เสียน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนครับ โอ้เราข้างบนนี่แน่นจัดๆต้องเข้าวงนะ luxzy ตรงนี้โอ้สบายๆครับบ้านหลังนี้
ครับ
โอ้โหมุมอย่างสูงครับ
โอ้แล้วดันออกมาฮาสกิทีมเข้ามาด้านหน้าเป็นดีแล้วจีนายบูดตายไปไหวจบอันดับเก้าจบมาคิวไทน่ามีสามคิว
ใช่ครับถือว่ามาได้สวยแล้วนะเกมนี้ครับ
ต้องครับ อุลเนตลูกนี้จะเซรินแล้ว luxzy ครับไปปลดล็อกซินิเตอร์ได้จาก เอ วัน แล้ว luxzy ครับเก็บซินิเตอร์ออกเกมแล้วเดียนลูกนี้จากไซลานมาด้านหน้าแล้วซุกโดนไปครึ่งหลอดโดยไม่ตายแล้วซุกครับล็อกเลได้เหมือนกันแล้วมุมนี้ไซลานเดินแรงเดินแรงแล้วเดินลงครับโอ้โหเดินหลอกคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห หลอกไปหลอกมาตรงนี้ครับจะขึ้นหรือเปล่าแล้วซาซาขึ้นก่อน
แล้วแล้วสับตะโขบเก่งแล้วสับตะโขบเก่งสับตะโขบไม่ได้ยินสักทีครับโอ้โหเลยจะเชื่อ
นี่ครับไหลปั๊มยามาก่อนฮาสกิครับฉีกออกมาตรงนี้เห็นหรือเปล่าแต่ว่ามีเนินบังอยู่แล้วจะระเบิดเข้าไปในห้องน้ำครับทางด้านของโซเลฉีกซ้ายออกมาเนตลูกนี้ไปเรียบร้อยครับเปิดน็อกดาวน์หน้าซุกไปได้
ครับโอ้โหไซลาเมื่อกี้ก็เดินสับสะโขบก็แก๊กก็แก๊กไม่ได้ยิงฮะหลุดเพื่อนแล้วดูมุมนี้สิเหนือแล้วห้องน้ำมีเซริมแล้วบนหัวมี
แล้ว โอ้โห ใช่ครับ
btr สิเหนือบอกเอาสักทีแล้วมุมนี้โดนยิงจากคอยข้ามมาโซเลยิงฟรีต้องลงก่อนสิเหนือเล่นไม่ได้
โอ้โห ใช่ครับถ้าปิดไฟนี้ช้านี่ครับนาวีกำลังจะเข้ามาแจมแล้วระเบิดออเดอร์ครับไปได้ทางด้านของโจ๊กเกอร์น็อกดาวน์ไปไฟนี้ยังไม่จบระเบิดของโซเลตไปแล้วเปิดได้ครับทางด้านซุกน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งรอบครับแล้วระเบิดจะสวนไปแต่ว่านี่ครับโอ้โห damage เข้าไปแค่ยี่สิบเท่านั้น
ครับ
โอ้แล้วนี่ครับเปิดมาแล้วตรงนี้เขามาแจมเรียบร้อยหรือเปล่าโซเลตหลบไปกับตัวรถก่อน
เอา ขาดหนึ่งแล้วหลบอยู่แล้วซานซานครับเก็บซิกได้ออกเกมแล้วมูนี้ฮัสกิดันมาด้านหน้าหลังห้องน้ำมีแล้วจั่วนัดแรกครับห้าสิบห้าแล้วไฟไหม้เรียบร้อยครับเซริมโอ้โห
โอ้ ไฟไหม้ตัวเองแล้วออเดอร์ครับไปได้ชาลีออกจากเกมไปอาหรับสเลเยอร์จบอันดับที่แปดมีหก
มัน
kill ครับ
มันร้อนหรือยังไงเพื่อน โอ้โหนี้เกิดจากการแบบเผาเองบ่อยนะผู้ชมนะ
ใช่ครับวันนี้นะเผาไม่เผาเพื่อนก็เผาตัวเองนะวันนี้ครับ
จริงครับผม
แล้วทิกซี่ครับไม่ปล่อยเลยนะโซเลกแล้ว luxzy ครับไปเปิดทางด้านของมาติกเหมือนกันเอ้าตรงนี้แล้วลิควิดครับกำลังจะปะทะกับทางด้านของพาวเวอร์ครับ
มูลพาวเวอร์ครับไหลมาจากด้านล่างตึกของบ้าน btr ดูครับยังอยู่ในบ้านได้น้องออกมาทำไมแล้วมุมนี้กอไผ่กับทูสต็อปต้องเคาะกันปัญหาบนหัวมิ luxzy อยู่แล้วโดนเนี่ยก็มามุมนี้จากหลังคาทูสต็อปทูสต็อปหลังเพื่อนน้องหูฟังไปไหนตรงมุมนี้
โอ้โห แหมโฟกัสทางด้านบนมากไปหน่อยนะ
จริงครับแล้วกอไผ่กอไผ่ปั๊มยาอยู่กอไผ่ย่างชาร์จอีกสิบเอ็ดชิ้นแล้ว
อุ้ย
btr ลงมาหายไปหนึ่ง อุ้ยแล้วบีครับไลเส้นยังช็อกอยู่มุมนี้สันซานมารับหนึ่งสองสันซานปาดหนึ่งเอาวิกฤตไปลง
โอ้โห เหนียวจัดๆนะตรงนี้ครับ btr แต่ว่าเหมือนจะน็อกดาวน์แล้วเสียไป luxzy ไปแล้วครับพาวเวอร์จบอันดับที่ห้าไปนะเหมือนจะปั๊มยาไม่ทันหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ
แล้วระเบิดตรงนี้เอานาวีครับเปิดทางด้านของ Nova เรียบร้อยครับจบอันดับที่สี่ไปมีห้า kill ครับนาวีเดินแล้วตรงนี้
โอ้แล้วมุมนี้ขึ้นมามุมบนแล้วโดนเนียนลูกหนึ่งหารสองโอ้ไลเส้นเป็นน้องฮาซากิ โอ้แล้วดูครับมุมนี้ซุกซุกซุกซอนหลังเนินมามีไลเส้น btr จบไหม โอ้โหไม่ถึงผู้ชมมาจำองศาไม่ได้แล้วปาดมาอีกหนึ่งลูกครับ
โอ้โหไม่โดนครับ เฮ้ยแบบนี้นาวีจะกินเต็มฟรีๆนะแล้วเฮ้ย
ลาวีจะมาตัวหนึ่งโอ้โหแต่ซิกซี่ตัวมันไหลไลเส้นครับน็อกซิกซี่เหมือนกันแล้วเจาะมาโรบอยไปยิงซานซานซ้ำออกเกมนาวีรอกินฟรีอีสปอร์ตฮะ
โอ้โหแล้วระเบิดลูกนี้ไหลเข้าไปในสโมกเป็นไฟ
แล้วไลเส้นโอ้โหเป็นไฟ
ไม่โดนด้วยครับ
ไม่โดนด้วยนะแล้วดูครับแกลวนไฟมาด้วยกองแรกแล้วลงที่สองเลยเลยมาหน่อยยี่สิบสามยังไม่ตาย
ปุ้มโอ้โหยี่สิบสาม โอ้กลายเป็นว่านาวีเข้ามาเคมในไฟนี้นะ
จริงครับแล้วดูครับซุกครับ จั่วมาเจอรถนี่ตกใจครับบนเดินมีแล้วดูขวาก็มีบนก็มีผู้ชมฮะ
แล้วลูกนี้ไม่น่าพลาดนะสำหรับเมคูครับย้อยลงมาเต็มๆหรือเปล่าลายเส้นเรียบร้อยครับลายเส้นนอนล็อกดาวน์ไปจากระเบิดของเมคูครับ โอ้โหแล้วซักซี่ไหลเข้ามาชุบไม่ได้ด้วยนะแบบนี้ครับแล้วซุกไหลขวามาเห็นหรือเปล่า
ซุก แล้วโตบอยยิงบนยิงล่างแล้วดูครับวูซี่มาแล้วนอนทานด้านหลังมาลูนีหนึ่งคนมูสมองมาขวามือแล้วเปิดสโฟมาขาดหนึ่งยังกดไม่ลงครับเอาซ้ายเอาขวาเพื่อนสักทีเมคู
เอ้า โอ้โห น่าเสียดายครับ
จริงฮะ แล้วสิเหนือนี่ก็ดึงความสนใจแล้วปาดมาหนึ่งคนบนหัวอีกหนึ่งไม่สิเหนือจะซ้ำสิเหนือโดนยิงเรียบร้อยฮะ
เปิดหนึ่ง โอ้ ซ้ำไม่ได้ด้วยนะ
แล้วดูครับไปปล่อยให้พิทยาได้เล่นต่อแล้วลายเส้นชุบขึ้นมาตรงนี้จั่วเข้ารถมาขาดอีกหนึ่งจบเกมครับนาวี
อ๋อเรียบร้อย
มาแล้วฮะบูดไปสองวัน
โอ้ ใช่ครับ
ตอนนี้นาวีมาแล้วฮะผู้ชมฮะ
เอาจัดนะ
ตาม timing ตาม
คือ
เรียกว่าตามโอกาสที่ได้รับจริงทูซอฟปาดเรียบผู้ชมฮะ
โอ้โห เอาจัด
โอ้มันแผดมาดูตารางตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ที่เปลี่ยนคืออันดับสองและสามครับซุดกับ
ครับผม
โฟร์ เอ็ม สลับกันขึ้นมาตอนนี้
อืม
ห่างกันสิบแต้มมาเกมนี้ซุดบูดครับ
ใช่ครับ โอ้โห แบบนี้ตารางเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
จริงฮะ
สำหรับทางด้านนาวีเนี่ยก็เถิบขึ้นมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้ Nova มี
ครับ
สองร้อยห้าสิบสาม คะแนนครับ โฟร์เอ็มสองร้อยสี่สิบสี่
อืม
ครับ ซุดครับ สองร้อยสามสิบสาม ครับ นาวี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า btr หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับโคลิน่าพาวเวอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ทีมซีเคทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ ดี เอ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองครับ
โอ้ต้องดูกันกลมๆตรงนี้ผมว่าซีเคจิน RRQ เนี่ยตามอันดับแปดหน้าแรกอย่างหวัง ดี เอ อยู่ยี่สิบกว่าแต้ม
ครับผม
ไก่เก็บเดียวไปได้
อืม ใช่ครับ
นะฮะส่วน Power ที่บอกครับตามเชียร์กันต่อหกสิบแต้มสองไก่ไป
อืม
วันนี้บอกเลยว่าเสือจะกินไก่
ใช่
นะฮะไม่ไก่ในเกมก็
เป็นไปได้
เค เอฟ ซี บอกแค่นั้นแหละนะฮะ
<laughs>